เพื่อหลีกเลี่ยงการขึ้นครองราชย์ พระกุมารแสร้งทำเป็นใบ้และง่อย แกล้งไม่พูด ไม่เดิน ไม่ยิ้มตลอด สิบหก ปีเต็ม พระราชบิดามารดาทรงพระเมตตาเลี้ยงดู แต่ในที่สุด ราชสำนักสงสัยว่าพระกุมารไร้ประโยชน์ ควรนำไปฝังกลบเสีย ครั้นเมื่อถูกสั่งให้นำไปประหาร พระกุมารจึงแสดงฤทธิ์ พูดจาชัดเจน เดินได้ ยืนได้ ประกาศแก่ราชรถและผู้คนว่า เราไม่ได้ง่อยหรือใบ้ แต่เราปรารถนาจะออกบวช มิขอครองบัลลังก์ที่เปื้อนบาป จากนั้นพระกุมารเสด็จออกจากพระนคร ไปบำเพ็ญเพียรในป่า เป็นสมณะอยู่ด้วยเนกขัมมะอันยิ่งใหญ่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี่คือเตมิยชาดก เรื่องราวแห่งการบำเพ็ญเนกขัมมะบารมีของตถาคตในอดีตกาล สอง ความหมายของเนกขัมมะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เนกขัมมะแปลว่า การออก หรือการสละ ออกจากกาม ออกจากเรือน ออกจากความยึดติดในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส